สวัสดีครับอยู่ผมช่องโนไต่ซิ่งครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโนไต่ซิ่งครับพี่น้อง วันนี้ พามาดู Dc เจ็ดสิบ นะครับ ตัวเก่านะครับ รถผมเองครับไม่ใช่รถใครครับ <laughs> พ่อขับครับเปลี่ยนให้ผมลงมากินข้าวก่อนครับ เดี๋ยวก็จะไปขึ้นต่อแล้ว ผมก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องดูครับ ช่วงนี้งานยุ่งครับก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปครับ นี่ครับ ไปเรื่อยๆครับ ปากเลดเกียวดันนะครับคันนี้ ปูเลดใหม่หมดเลยนะครับ กดไม่ ฟางพุ่งๆครับฟางพุ่งๆไม่มีติดตูดครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นไงฮะ พ่อนะครับ พ่อผมขับนะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ แน่ติดคอแล้ว ใช้พานไม่ดีครับ ไม่ดีเหมือนของศูนย์ อีกหน่อยก็ขาดแล้วครับ นี่ก็เกี่ยวอยู่ติดลาดยางเลยครับ นี่ครับเฉลย เงาศูนย์ครับ เราจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ นี่เอารถถอยเข้า นี่ครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับพี่น้อง นี่ครับไปเรื่อยๆครับไม่รีบครับ ฟางตกกลางร่องนะครับศูนย์นี้ ตู้เบาด้วยนะครับคันนี้ ไอ้ที่นั่งสบายเลยครับ แดดมันร้อนครับ เดินตามไม่ได้ครับมันร้อนมากครับ ที่ว่าไม่ไปไวไม่ใช่เลยครับดินมันแข็งครับ เป็นหินด้วยครับ เดี๋ยวดูกงูจะไปก่อนครับเราก็เลยไปเรื่อยๆนะครับ เราซูมให้ดูครับพี่น้อง พ่อผมก็แต่ก่อนก็ เซียนรถเกี่ยวเก่าครับ ตอนนี้ยังไม่มีแกก็ไปขับรถเกี่ยวนะครับ หลายปีแล้ว แต่ แต่ก่อนพ่อก็ไปขับ ดี ซี หกสิบนะครับ ขับรถลุงนะครับ ขับรถของพ่อเสียเวฟนะครับ คันที่ผม เคยขับนะครับคันนั้นหก ดี ซี หกสิบเป็นรถตานะครับ แล้วก็ได้มาซื้อ ดี ซี เจ็ดสิบตัวนี้นะครับ เป็นรถตัวเองนะครับ ร่มที่ว่าเป็นที่ว่าได้ทำร่มแบบรถใหญ่ครับไม่ใช่เลยครับของเดิมมันแตกง่ายครับ เวลาขนย้ายครับเวลาลากไปไหนมาไหนชอบไปชนกิ่งไม้แตกครับ แล้วก็เวลามุดต้นไม้มันก็ไปแตกนะครับไปชนแตกเราก็เจ็บงานไม่ละเอียดครับ ทีนี้เปลี่ยนมา ทำแบบนี้นะครับ ใครจะทำตามก็ได้นะครับ เวลาเจอต้นไม้เราก็พับได้นะครับหรือว่าตอนเย็นๆเราไม่อยากกางร่มเราก็พับเหมือนรถใหญ่ได้ครับ ก็จะ <coughs> ขอโทษครับพี่น้อง มันก็จะไม่ บังอะไรนะครับมันก็จะโล่งๆนะครับ Easy Yeah ข้าวจะหมดแล้วครับร้อยเอ็ดนะ แถวเมืองสวงข้าวจะหมดแล้วครับ ไม่รู้ว่าที่อื่นหมดกันหรือยังครับ ผมกำลังจะเก็บงานแล้วครับ ปากเลดเจียวดันตู้เบานะครับ ทางเข้าเลดนะครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นานๆได้ลงคลิปทีครับ งานยุ่งครับก็เลยไม่ค่อยได้ลงครับ แต่ก็จะพยายามลงเรื่อยๆครับดูฟางครับ ดูนะครับ ฟางก็จะออกพุ่งๆหน่อยนะครับ นี่ไง ไงครับพี่น้องผ่านไหมครับ ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับหรือว่ายังไง มาแล้วครับมาแล้ว ก็ลมแรงแล้ววะ เรียบร้อยติด <laughs> เป็นธรรมดาของคูโบต้านะครับ ติดทุกคันครับ สายพานชอบขาดบ่อยด้วยนะครับของคูโบต้า นี่อ่ะฟางออกพุ่งๆครับ ไม่ค่อยติดตูดนะครับสูตรนี้ ของเดิมมัน เวลา รถเกี่ยวกินข้าวเข้าไปเต็มๆเงี้ยมันก็จะฟางก็จะออกเป็นก้อนนะมันชอบติดตูดนะครับ ดินแข็งมากครับ อ่า อีกรอบเดียวหรือสองรอบครับ เสร็จแล้วครับวิ่งนี้ ไปวิ่งต่อไปครับ ดูฟางออกครับ เป็นไงครับผ่านไหมครับพี่น้อง ไม่ได้ทำขาเตะนะครับเนี่ย ถ้าทำขาเตะนี่คงจะพุ่งดีกว่านี้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วครับพี่น้องวิ่งนี้ เราดูนะครับว่าพ่อผมจะเอาข้าวมา เทใส่รถไหมครับว่าจะมาปล่อยข้าวไหม อ่า เอาข้าวมาลงแล้วครับ ไปดูตอนปล่อยข้าวนะครับ อ๋อเจจะไปอีกวิ่งหนึ่งนะครับ ข้ามคันนาไปแล้ว สงสัยข้าวยังไม่เต็มนะ ไปแล้วครับ นู่นไปลงวิ่งข้างหน้า นู่น แดดร้อนมากครับ ยังดีครับที่มีลมนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามให้นกรถไถซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ